อีกด้านหนึ่งบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ผู้ผลิตอาหารแบรนด์ CP นะคะ ตอนนี้มีการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ ชื่อทุกคำที่ไม่มีใครทำแทนได้ เผยแพร่ในช่วงเทศกาลวันแม่ค่ะ ภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้จะเน้นเรื่องอาหารคือความรักความห่วงใยของแม่ที่มีต่อลูก ที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทำแทนได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วย CP ได้เชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ แชร์ภาพอาหารของแม่ หรือภาพการรับประทานอาหารร่วมกันของครอบครัว พร้อมเรื่องราวสั้นๆนะคะ โพสต์ใต้ภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ใน www.facebook.com/brandcp ภายในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น แล้วหลังจากที่มีการแชร์เรื่องราวแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะนำไปเผยแพร่ในนิตยสาร A Day ด้วยใครสนใจก็ลองมาแชร์มาโพสต์กันได้นะคะ